สวัสดีค่ะพบกับช่อง แต๊งกิ๊วพาเที่ยวพี่เตยพากินนะคะ วันนี้ มีอะไรมาให้ทุกคนดูค่ะ แม่ก็ว่าแล้วว่าน้องหายไปไหนนะคะ น้องล้างชามไอติมนะคะ น้องแอบมาล้างชามไอศครีมนะคะ ตอน เมื่อตะกี้นะคะ เมื่อสักพักใหญ่ๆอ่ะ แม่ เอาไอติมใส่ชามให้น้องกิน แล้วสักพักหนึ่ง น้องก็ออกหายออกไปจากห้องนะคะ ออกหายไปจากห้อง แม่ก็เลยตามไปดูนะคะ สรุปน้องมาแอบมาล้างชามนะคะ ทุกคนดู
น้ำกินขนมบู
น้องอายุแค่2 ขวบครึ่งเองนะคะ นี่แอบมาล้างชามทุกคนเห็นเปล่า คือน้องเก่งมากเลยนะคะ นี่มีล้างมือล้างชามด้วยมีเหมือนว่าบีบไอ้นี่มาด้วยนะคะ บีบน้ำยาล้างจานอ้าวปิดน้ำแล้วนะคะ ทุกคน นี่ปิดน้ำ จะเดินไปไหนจะเดินไปไหน ดูก่อน อ๋อเขาเอามาให้ดูนะคะ นี่คือเขาเห็นแม่นะคะ ว่าแม่แอบถ่ายอยู่ เขาก็โชว์ผลงานนะคะ ที่เขาได้ทำไว้
ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ
นี่นะคะเขาก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แม่ก็ ถ่ายเลยนะคะ ตอนแรกก็แอบถ่ายทำไปทำมาแม่ ก็ถ่ายเลย นี่แม่ก็คอยบอกนิดหน่อยนะคะ คอยพูดนิดหน่อย น้องก็กำลังเล่นฟองอยู่นะคะทุกคน ตีฟองค่ะตีฟอง กำลังบีบสกอตไบรท์อยู่นะคะ ดูซิว่าน้องจะทำอะไรต่อ นี่น้องกำลังมีความสุขนะคะ กำลังบีบสกอตไบรท์อยู่นะคะ บีบฟองล้างชามอยู่นะคะ เดี๋ยวดูต่อนะคะว่าน้องจะทำอะไร เอาสกอตไบรท์เก็บแล้วนะคะ น้องเดินไปไหนคะ ดูก่อนค่ะ อ๋อ น้องเดินมาเปิดน้ำนะคะค่ะ น้องล้างชามต่อนะคะอ๋อล้างมือค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะครับ เก่งจังเลย ทีแรกแม่ตกใจมากเลยนะคะ ว่าน้องหายไปไหน ที่แท้น้องแอบมาล้างชาม ทุกคนดู นะดูทุกคนดูเอาน้ำฉีดช้อน ฉีดช้อนนะคะ เอาฉีดน้ำ
บันไดขึ้นบันได
เอาปิดน้ำโอ้โหน้องรู้เรื่องนะคะ โดยที่แม่ไม่ต้องบอกเลยสักคำแม่ก็แค่ยืนข้างๆนะคะ ถ่ายน้อง ทีแรกแม่ก็แอบถ่าย ทำไปทำมาน้องเห็นแม่แล้วแม่ก็เลยมายืนถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ว่าน้องจะทำประสบความสำเร็จหรือเปล่าคะ อ้าวน้องเอาไปฟั่มแล้วนะคะ ทำแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ยังดีกว่าไม่ทำนะคะ เย้ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ยกินไอติมปากเผอะเลย ว้าว ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Thank you พาเที่ยวพี่เตยพากินนะคะ